ปัญหาฝ้าควรเริ่มต้นดูแลเมื่อไหร่ เป็นคำถามจากลูกค้านะคะที่สอบถามเข้ามา เพราะไม่แน่ใจว่าต้องรอให้ฝ้าที่มีเนี่ยมันเข้มขึ้น หรือว่าเป็นเยอะถึงค่อยมาดูแลไหม หรือว่าถ้ามีแค่รอยจางๆ เราควรเริ่มดูแลหรือยัง หรือถ้าใครเนี่ยหน้าตาปกติเลย ผิวพรรณปกติ ไม่ได้มีปัญหาฝ้า ต้องตระหนักหรือเริ่มมาดูแลเรื่องของฝ้าไหม อันนี้ขอตอบเลยนะคะว่าอย่ารอให้เป็นเยอะค่ะ ก็คือเราดูแลแต่เนิ่นๆจะเห็นผลดีกว่า ถ้าเรารอให้เป็นฝ้าหนาหรือฝ้าถาวร อันนี้ต้องบอกว่าดูแลยากมากๆ แล้วก็ทำให้จางลงเนี่ยช้าด้วย เนื่องจากว่าฝ้าเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องของเม็ดสีเมลานินที่อยู่ข้างใน บางครั้งการที่เรายังไม่เห็นเงาจางๆ การที่เรายังรู้สึกว่าผิวเราปกติดี แต่ข้างในเนี่ยเริ่มแล้วก่อตัวแล้วเม็ดสีเมลานินเข้มอยู่ข้างในแล้ว ก็เป็นปัญหาหนึ่งทำให้เกิดจุดด่างดำได้ หรือว่าเป็นฝ้าในอนาคตได้ การดูแลต้องมีนะคะ ต้องบอกว่าป้องกันดีกว่ารักษาไปรักษาปลายทางนี่คือยากจริงๆ เพราะฝ้าเนี่ยเป็นปัญหาซ้ำซ้อนวนมาแล้ววนมาอีก บางทีดูแล้วจะดี แต่ก็กลับมาอีกละ ก็ควรจะดูแลแต่เนิ่นๆ และดูแลอย่างปลอดภัยต่อเนื่องด้วยนะคะ มีคนถามมาค่ะว่าอย่างเซรั่มตัวนี้ ตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาฝ้า สามารถใช้เซรั่มลดฝ้าได้หรือไม่ ขอตอบว่าใช้ได้นะคะ เนื่องจากว่าตัวเซรั่มลดฝ้าไปลดเม็ดสีเมลานิน ซึ่งมันคือต้นเหตุของฝ้าด้วย กระด้วยจุดด่างดำด้วย หรือการที่เรามีสีผิวไม่สม่ำเสมอ อันนี้ก็เป็นสัญญาณบอกเหตุว่าสามารถจะพัฒนากลายเป็นฝ้าหรือกระได้ ถ้าเราดูแลได้ดีบำรุงได้ถึงนะคะ ตั้งแต่เบื้องต้นก็ทำให้ผิวของเราแข็งแรงด้วย นอกเหนือจากการลดเม็ดสีเมลานิน เขาจะไปเติมน้ำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้นกักเก็บน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง และก็ลดอาการระคายเคืองแสบแดง อาการผิวบาง เพราะบางครั้งเนี่ยบางคนสครับบ่อยไป บางคนใช้ครีมที่มีสารแรงต่อเนื่องยาวๆ ทำให้ผิวเราบาง ออกแดดไวต่อแสง ปัญหาที่มีคือพอโดนแดดปุ๊บหน้าแดงเลยค่ะ ฝ้าขึ้น ตัวเซรั่มตัวนี้ก็จะไปช่วยลดอาการระคายเคือง ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น และแนะนำนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีปัญหา หรือว่าคนที่เป็นฝ้าไปแล้วยังไงต้องทาครีมกันแดด เพราะว่าคือเกราะคุ้มกันเลยป้องกันผิวเราไม่ให้เป็นฝ้าเป็นกระ ถึงเป็นแล้วก็จะทำให้จางลงได้ ด้วย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกตัวนี้ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มนะคะ แนะนำเลยเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วย และทั้งชุดนี้ก็จะมีสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตไม่มีสารเพิ่มฟอง แนะนำเลยค่ะสำหรับคนที่ดูแลฝ้านะคะ ชุดนี้ราคาพิเศษทักเกตได้ค่ะ